บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำร่วมกับสถาบันการเงินจัดกิจกรรมพิเศษตอบสนองผู้ขับขี่รถยนต์ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย จัดกิจกรรม The Perfect Experience with New Accord Hybrid สำหรับลูกค้าสินเชื่อบ้านกสิกรไทย 40 ครอบครัว ร่วมสัมผัสประสบการณ์เทคโนโลยีไฮบริดของรถยนต์ Accord Hybrid ใหม่ โดยมีนางสาวจุฑาพรเกยานนท์ผู้จัดการฝ่ายบริหารลูกค้าสัมพันธ์ HONDA Automobile และนายอลงกตบุญมาสุข ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยให้การต้อนรับ
ที่สุดนะครับในระบบ
ผู้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้ฟังบรรยายสรุปข้อมูลต่างๆของรถ ก่อนทดลองขับบนเส้นทางถนนศรีนครินทร์เพื่อให้สัมผัสการทดลองขับ Honda Accord Hybrid ด้วยระบบ Advanced Full Hybrid ด้วยโหมดการขับขี่ครบทั้ง 3 โหมด ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบไฮบริด และเครื่องยนต์ เพื่อสร้างความมั่นใจในการขับขี่ตลอดการเดินทาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมเมื่อนักกีฬาคนเก่งจากอิน